ลมแรกพฤศจิกาพี่น้อง น่าแล้ว เวลาเท่าไหร่ตอนนี้เอาดู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเดี๋ยว
แปด แปดโมง
แปดโมงบ่ลมเริ่มกระชากแล้วข้างล่าง
สิบสอง
ลมไปไหม พอไล่ลงให้ สองห้องโตกลม ขนาดเมตรสี่สิบ การลั่น มีงานเหลืองละปะตองคือเก่าครับ
ล่มลงมาต่ำแล้ว
ตัวนี้เทสแรกตอนตีสอง
เป็นยังคือที่ตัดที่สอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ว่า ตกมาตอนตีสองเนาะ ตีสองก็ดึกตีสองแล้ว เมตรที่สิบเอาลงยากกว่านี้แข็งที มือไป
เดี๋ยว
มาไปเยี่ยม ไม่ใช่ใส่ระบบหลอกเขา บ่ไหวบ่ไหว มัน มาติดลง ล้างหมด สนุกไหวๆอาจารย์ดิวจันทบุรีครับมือเคลื่อนนี่ ที่เขาได้ยินลันลัน ล่มนิ่งๆนี่โอ้เอาเอาการอยู่ แต่ว่าขั้นออกจากแข็งจังหน่อยเดี๋ยวมือสิแต่งขูดดีๆ เปลี่ยนเข้าเข้าถ้าปีกายได้นี่เสือกนี่บ่ขาดเลยไหม รุ่นเอาได้นี่เข้าสนุกไหมวะ ไปทักใส่เลยไปทักนอนใส่เลย บ่ขาดเลย
เฮ้ย
เอาดึงมานี่สาวสาวเนี่ย
เริ่มแล้ว
เดี๋ยวเลิก
เรื่องวันไปก่อน
เอาพอดึงไปไหมมามาสันไปจะดึงมัน พอไปเองมา
เบาแล้ว
มันเบาแล้ว
บอกเลี้ยวไปหยังเจ้าดึงซ่าว่าปีกแข็งเอาลงยาก เสียอาการหัวพับลงไปแล้วข้ามถนนยากอีก พอนาดพอนาด สิไปเอาวาวปีกอ่อนแล้วลงเงิน
ดึงไป
วาวเมตรสี่สิบห้าขั้นความยาวพัน เอาวาว สนุน่าจะเมตรสามสิบแปดนี่แหละมั้ง พอถึงเมตรสี่สิบขั้นสนุ ใส่น้ำเพิ่นมาตะปีไก่ อาจารย์ดิวจันทบุรี ใบแข็งบ่ซุมื้อนี้เขาเอิ้น แข็งๆเนี่ยแต่ว่าบ่ขาดนะ ธรรมดาเขาเฮ็ดเองนี่ใบหวายดังลั่นๆนี่ข้าวเดียวขาดเนี่ย ความสมดุลของ ขั้นกับสนูมัน บ่สมดุลเนาะคนบ่ชำนาญสนูเนาะเขาเจ้าเฮ็ดนี่เก่งอีหลียอมเพิ่น แนวห้องสายฉาบฉวยเล่นเนาะ
ลมแล้ว
อีพอเดี๋ยวออกกำลังกาย
ยามมื้อเช้าเอ็กเซอร์ไซส์
อืม สาวเนี่ย ว่าแต่นี่หลุดล่มอยู่บ่เดี๋ยวนี้ บ่เดี๋ยว บ่โดนแค้นบ่ท่านเอาลงอยู่บนของผู้ใด บ้านของพ่อนาดคือกันหมดตรงนั้น
โอ้ยของบักด้าคือของบัก
เฮ้ย
หาแล้ว
ของอันไอ้ด้าเราเรียนแต่จุฬาเบิ่นบ่อันนี้มันสองห้องกันบักบ่ใส่หางนี่ตระกูลเดียวกันนี่ หลุดล่มแล้วบ่ สาวแหนมา เมื่อวานครับยาวเอาตัวนี้จนเลี้ยว ลงรถทั่วมาหอดย่ามมื้อเช้าข่อยก็ดึกเลย เสียนจัดเสียนจัด เอาว่าแบบว่า ไว้ไว้ได้เว้าอันนี้ การล้านนี่มันหนักก็เว้าอันไม่ไผ มืดล่มก็ลงทวนหลุด <laughs> สนุลันหอดตอนเอาลงเลยตัวนี้ จากนาทีแล้วน้อง ทายไป
สี่นาทีครับ
เออปล่อยไหลไปเรื่อยๆว่าแต่มันบ่เต็มการ์ดคันเต็มก็ตัดเท่านั้นล่ะบอกพี่น้องไว้ก่อน ช่องนี้บ่มีคำว่าตัดตัว เฮ็ดมาอยู่นี่ถ่ายอย่างเดียว
อย่างเดียว
<laughs> ข้านตัด <laughs> ให้เห็นกันจ้าๆไปเลยดีบ่ดี อันนี้ไอ้ด้าบ่นั่น เอาเหลือมไปใส่ว่าบ่มาเลยแหม ก็เครียดอิหยังไงข่อยเนาะว่าข่อยโทรหาข่อยบ่รับสายบ่ ไม่เร็วโทรมาตั้งตีหนึ่งตีสองคนนอนหลับเนาะ คุ้มทรงกันทรงหนังผู้ใหญ่ให้อยู่หั่น ส่งมาแน่ส่งมาแน่อยู่หั่นโอ้ย เว้าเรียงวาวเว้าแต่เรียง หนังแนวอื่น หอดบ่ใส่หอดผู้เบิ่งวาวซูมได้แน่น้องเล่นกล้องเล่นนั้นได้เลย วาวบ่มีผู้ <laughs> สองห้องเด้บ่แม่นคุยดุย ได้เฮ็ดอ้วนๆจักหน่อยให้มัน หนักจังซี่ล่ะเห็นว่ากินลม <laughs> เอาลงยาก พออย่าเห็นผับเด้อพอปีกมันแข็งหางมันสั่น หางจริงๆมันยาวอีกเท่านึงครับพับมาใส่กัน โดยอดิวดงมุน พับหางมาใส่กันแล้วก็ขอดขอดขอด งามเสยได้ล่ะ <laughs> ใส่เง่าหลายมันลอยมันบ่ดังตัว จันทบุรีเขาจะเอาฟางนี่พอ ฟางกอละหาเขานี่ไปจุ่มจุ่มใส่กันเอามามัดเหลี่ยมดีงามดีกันเอาเรือมาเฮ็ด เบิ่งอีพอสิจับเข้าให้เบิ่งครับมื้อนี้ครับ เราสิจับเข้าได้บ่ไปว่าบ่ได้ มาลุ้นกันพี่น้อง ก็เสียกับแบบบ้านๆเฮานี่นะครับ
เออก็ดังละ ก็ดังอยู่
ไทยจนพุ่นเลยจนจบเลยไปเรื่อยๆน้อง เจ้าเสียงข่อยเอาลงบ่ เอามา ฮะ อุ้ยเจ็บ
เอาเรื่องมันน่ะ เออเอาเรื่อง
เอาเริ่มเอาเริ่ม ไปสายไปสายมาเอาวาวลงซอยเนี่ย
เอาเรื่องมาแล้ว
งามบ่งามบ่สีชมพู เฮ็ดเอาตัวหมู่บ้านข่อยบ่เฮ็ดอยู่เบิดมือเจ้าบ่มาหาข่อย อายุก็เสียงอายุ เกี่ยวสายข่อยมาสิลงตุ่มข่อยลงตุ่มตะแลนวาวข่อยบ่ลงเกี่ยวเขา เมตรสี่สิบเอา โอ้ยสิมานักหางเอียง บ่ปะ บ่จักแล้ว เหมือนมือเลยตะเศร้าเลย ตะลงรถมา สาวเนี่ยสาวเนี่ย อ่าพี่น้อง ลงสู่ภาคพื้นดิน กับเทศแรกของวาวการลั่น เมตรสี่สิบ นะครับ ถือเป็นการรีวิวเลยมามาโจนัสตะกล้องน้อง ครับ บ่ท่านนี่เรียบร้อยครับงานครับ ดอทกับบ่ท่านติดครบดอทบ่ท่านติดครบ ครับปีกกับวงปีกครับ การลั่นครับ ครับรายละเอียดวาว แข็งคือดื้อดวงนี่ ดันลมนรกแต่เมื่อคืนนี่ตีลังกาไปรอบหนึ่งปีกหักเลย ดามแมงจังสี่ละห่างๆนี่ละว่าวเจ้าของ อืม เห็นพี่น้องติดต่อมาทางเพจก็ดีใจครับแต่ว่า ต้องทำใจอีหลีปีนี้มัน ยากงานประจำ เฮ็ดก็พ่อได้เล่นพ่อได้ทายมวนๆเก็บไว้ล่ะพี่น้อง เห็นสั่งกันเข้ามาก็ดีใจครับถามไทยเข้ามาว่าจักบาทจักราคาตัวใด พุ่นละเด้อพร้อมพุ่นละจังสี่ ยาว รับเอ่ออย่างเป็นทางการ อืม นี่ผู้ซอยครับ เครื่องนี่เป็นแลนซีคุณลอยเตะขี้ตะโลกลมอยู่เนี่ยพี่น้องเบิ่งเนี่ยเห็นมันขี้ตะโลกรถเกี่ยว มันเอาชีวิตบ่รอด เอามาเบิ่งกันใบหวายครับสนูครับ ใบนี้เป็นของ อ่าอาจารย์ดิวจันทบุรีก็อย่างผมบอกไว้เป็นตัวต้นคลิป ใบเฮ็ดเมื่อ เอ่อวันที่สาม สามตุลาป่ะเขียนไว้สามตัวเออ แม่นปีกายครับ
เหยียบเหยียบใจ
เออแล้วก็เพิ่นก็สิเขียนไว้ว่าแปดสิบเก้าทับหกสิบแปดนี่คือหยัง เอ็ม เอ็ม น่าจะเป็นรุ่นเพิ่นเนาะ
กี่เมตร
อีหยังของเพิ่นบ่ฮู้
มิลลิเมตรบ่
จากจันทบุรีครับ งึดอันนึงคือว่าอัน <laughs> ไหมนี่ในร่อนนี่ ตึงเด้พี่น้องแต่บ่ขาดบ่ยอมขาด แล้วตึงไว้นี่แต่ปีกายพร้อมผมนี่เห็นบ่ห้อยผมทักเข้านี่ใหม่ๆนี่ อันนี้คือผมทักทักเมื่อคืนนี่นี่ ตอนไล่วาวลง อันนี้คืออันผมทักเมื่อคืนแต่อันนี้คืออันเก่าเพิ่นนี่เห็นบ่ดำๆนี่ ที่อยู่กับหัววาวเอ้ยกับอันหัวสนูเลยที่สั่งมา นี่ครับประกับก็เฮ็ดซุปใส่ พอดีเลยกับ ตัวอันวาวที่เฮ็ดหมู่บ้านนี่ครับวาวเพิ่งแล้วหมู่บ้านครับเป็นบ่ผูกไว้ท่านได้ผูกอยู่อยากผูกอยู่นี่ เห็นบ่ครับ เอา ไอ้ละบันมือกล้องบัดนี้ นี่แหละครับพี่น้อง ฝากติดตามคือเก่า เฮาบ่ได้เสียไปไส นะครับ เฮาเฮ็ดด้วยใจรักบ่ได้มีอิหยังทั้งสิ้นสำหรับวาว นะครับ การลั่นเมตรสี่สิบครับ เอาเอาเดี๋ยวดงมุ่นปิดคลิปดูน้อง ปิดเลยวะ นี่ครับเบิ่งชัดๆชัดบ่จังซี่ รายละเอียดไหมครับเอิกกลม ครับแต่ว่าตรงผมสิเฮ็ดคือภาคกลาง นะครับเฮ็ดคือครูยอดเพิ่นให้วีซ่ามากครับนี่ มีเสือกรัดระแวงไว้ ตำนี้ก็คือ อาดิวเรียนใส่กับพ่น <laughs> หัวเสียบพ่น อืมแต่ว่าอันนั้นเยอะเยอะเอิ้นว่าเทสเนาะ เอิ้นว่ามันบ่มีท่านได้จับลมดีกว่าว่ามันช่วงแลนช่วงมันหาทุ่มตอนมันเลี้ยว แต่ว่า แรกอีหลีก็คือตีสอง ล่มล่มมาแห้งแบบใบไม้เลยครับผมยางสามเก่าซัดขึ้นเลย ก็ถือว่าเป็นวาล์วล่มหนักได้ครับตัวนี้ครับ ล่มกลางยังอยู่ แต่มื้อนี้มันล่มดีครับนี่เจ็ดแปดโมงล่มยังดีอยู่เลยพุ่น ผู้ลางคนเพิ่นว่าท่านเอาลงอยู่เต็มฟ้าเลยพุ่น แต่ว่าห้องบ่ไหวครับมัน เล็บตนสนุมันดังบ่เซา ครับเอาฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้ครับพบพ้อกันไหมในโอกาสหน้า สำบายดี